แนะนำตัวนะฮะท่านใดเพิ่งเข้ามาเจอกันนะฮะผู้ชายชุดนอนคนนี้คือ <laughs> หมอสูคนหนึ่งฮะนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ครับเป็นสูตินรีแพทย์ด้าน เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะแล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชครับเป็นหมอสูดูแลสุขภาพสตรีคนท้องวัยทองมีบุตรยากนะครับนะ โอเค อ๋อพรุ่งนี้จะไปพบคุณหมอที่วิภาวดีอยู่แล้วนะครับโอเค เนื้องอกมดลูกกินกาแฟได้ไหมโอ้ตามสบายฮะกินเลยฮะ ตามข้อมูลเนี่ย ไม่ได้ห้ามนะฮะทานได้กาแฟดำไหมหรือว่ากาแฟแบบ ใส่น้ำตาลฮะถ้าแบบใส่น้ำตาลเราก็ไม่ควรเนาะหลีกเลี่ยงพวกน้ำตาลนะครับ แล้วก็ มีข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แล้วกันอันนั้นก็อยากให้หลีกเลี่ยง แอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์ แต่เขาพูดถึงแอลกอฮอล์อีกเขาพูดถึงเรื่องไวน์แดงอีกไวน์แดงมี ฤทธิ์สารต้านอนุมูลอิสระกินได้คือ โดยสรุปข้อมูลก็ยัง มีทั้งสองฝ่ายนะฮะ ก็ต้องมาดูว่ากิน ไวน์หนึ่งแก้วไปเนี่ยอะไรที่เราจะได้ประโยชน์บ้างและอะไรจะเสียประโยชน์จากการที่กินไวน์หนึ่งแก้วบ้างนะฮะ คือแต่ละคนไม่เหมือนกันสมมุติว่าไวน์แก้วหนึ่งแบบแพงสมมุตินะไวน์แก้วหนึ่งแพงไวน์ดีๆแพง กินไปเพื่อหวังว่าเขาจะต้านฤทธิ์พวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่คุ้มเนาะนะฮะนะ กินยาดีกว่า กินยาดีกว่าป้องกันการกลับเป็นซ้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปข้อมูลด้านอาหารเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับโอเค หมอคะในแอปบอกประจำเดือนเริ่มวันนี้แต่เลือดออกมาเป็นสีชมพูเป็นอะไรไหมหมอว่าก็สังเกตอาการต่อได้นะครับนะเพิ่งเริ่มมีเป็นสีชมพูได้นะเรื่องปกตินะครับ คุณหมอคะอยากให้คุณหมอแนะนำวิตามินสำหรับอายุ40ปีขึ้นไปเพื่อบำรุงฮอร์โมนต่างๆตามข้อมูลนะฮะ วิตามินที่จำเป็นจริงๆสำหรับคนเข้าวัยทองนะเอาว่าวัยทองนะ40ปีก็ยังไม่ถึงนะ คือ1แคลเซียมแคลเซียมนี่มีข้อมูลค่อนข้างชัดนะ เพราะว่าร่างกายเราก็จะสูญเสียแคลเซียมไปเรื่อยๆ อันที่2ฮะข้อมูลในคนไทยนะวิตามินดีด็อกนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าร่างกายขาดวิตามินดีด็อกแคลเซียมก็ดูดซึมไม่ได้ฮะ กินแคลเซียมไปก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับ ซึ่งข้อมูลในคนไทยวิตามินดีด็อกก็มักจะขาดเพราะฉะนั้นกินวิตามินดีด็อกเนี่ยมีประโยชน์นะ ส่วนวิตามินอื่นๆนะหมอยังไม่เห็นข้อมูลชัดๆนะเช่นวิตามิน E อย่างเงี้ย ก็ข้อมูลยังไม่ชัดเนาะสารต้านอนุมูลอิสระ โคเอนไซม์ Q10 นะครับข้อมูลก็ยังไม่ชัด หมอแนะนำให้ทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่นะครับ หมอก็คิดว่าเพียงพอแล้วนะตามข้อมูลที่มีตอนนี้นะย้ำอีกทีนะครับหลายๆท่านอาจจะเอ้ยเจอ paper นั้นเจอ paper นี้ คือ วิธีการตัดสินใจในการเลือกของหมอแล้วกันนะครับว่าวิตามินตัวไหนเนี่ย คือจะต้องเป็น recommendation แนะนำชัดๆต้องมีข้อมูลชัดจริงๆเราถึงจะแนะนำถ้าข้อมูลไม่ชัด มีประโยชน์ในกลุ่มคนไข้บางกลุ่มอะไรเงี้ยเราก็ไม่แนะนำว่าทุกคนต้องกินนะครับนะโอเค คุณคณิษฐาสวัสดีครับคุณชนานันท์สวัสดีครับโอเค ตรวจเจอซีสต์ในรังไข่3เซนกินยาคุมไป6เดือนตอนนี้ 1.5 อยากหยุดกินยาแล้วครับลองคุยกับคุณหมอดูหมอไม่ทราบว่าเราเป็นซีสต์ชนิดไหนนะครับนะว่าหยุดได้หรือยังนะครับ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะมุมนี้นะครับ แล้วก็เป้าหมายของปีนี้นะหมออยากให้ถึง 300,000 follower นะวันนี้มีผู้ติดตามรายใหม่6ท่าน ก็อาจจะนานไหมอาจจะนานนิดนึงนะฮะกว่าจะถึง 300,000 ถ้าผู้ติดตามรายใหม่แค่6ท่านเท่านั้นก็รบกวนฮะ ท่านที่เพิ่งเข้ามาเจอกันนะก็ กดติดตามกันหน่อยนะครับแล้วก็กดแชร์เข้าไปใน กลุ่มของตัวเองนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหม่ๆ นะที่ จะได้ เจอผู้ชายคนนี้นะฮะ ไม่ใช่ผู้วิเศษนะฮะโอเค ชอบมีในหงีเหลามากนะฮะขอบคุณฮะ คุณไอซ์บอกว่ามาไม่เยอะถือว่าปกติใช่ไหมครับยังบอกไม่ได้นะว่าปกติหรือเปล่านะครับที่หมอบอกว่าให้สังเกตดูได้เนี่ยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปกตินะคือสังเกตดูว่าคือถ้ามาเยอะ ผิดปกติแน่นอนมันก็ผิดปกตินะครับก็ต้องไปตรวจกันต่อว่าเป็นจากอะไร แต่ถ้าสมมติได้วันแรกสีชมพูแล้วหลังจากนั้นออกมาเหมือน ปริมาณเท่าเดิมเลยนะครับเหมือนกับที่เคยเป็นก็โอเคฮะก็ถือว่าปกติเพราะฉะนั้นให้สังเกตดูนะครับนะ หมอคะบาโทลิน อักเสบมีวิธีรักษาหายขาดเลยไหม ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยนะ ต้องงี้ฮะ Bartholin gland เนี่ยนะครับต่อมบาโทลินอักเสบเนี่ย วิธีการรักษาหลักๆแล้วกันคือทำเขาเรียกว่า marsupialization ก็เป็นการกรีดระบายแล้วก็เย็บ วิธีหนึ่งนะฮะวิธีหนึ่ง ซึ่งดีกว่า การระบายแบบธรรมดาเพราะว่าโอกาสการกลับเป็นซ้ำน้อยกว่านะครับนะ แล้วก็เป็นวิธีที่แนะนำนะครับอันที่สองก็คือใช้ตัว ระบายเป็นตัววางนะครับ ซึ่งประเทศไทยไม่มี นะครับนะเรียกว่า อ่านว่าอะไร wart W A R T หรือ A R D นี่แหละนะครับคือไม่เคยใช้เหมือนกันเห็นแต่ในตำรานะครับก็เป็นวางเป็นตัวระบาย ของไทยเราก็ใช้ผ้าก๊อซวางระบายแทน นะครับ อันที่3ที่เขาไม่ค่อยแนะนำกันนะตัวส่วนตัวก็ไม่เคยทำนะก็คือกรีดต่อมออกเลยฮะเพราะว่าเลื่อนออกเยอะนะครับต้องทำในห้องผ่าตัดซึ่ง ตอนที่หมอเรียนมาอาจารย์ก็ ไม่สอน นะครับไม่ได้สอนวิธีทำเพราะว่าการทำ marsupialization ที่ดีก็สามารถลดโอกาสการกลับเป็นซ้ำได้เยอะแล้วนะครับนะ โอเค ผ่าตัดรังไข่สองข้างออกมดลูกยังอยู่นะครับรับประทานยาฮอร์โมน ประจำเดือนไม่มา3เดือนปกติไหมคะ คืออย่างนี้ตราบใดที่เรายังมีมดลูกอยู่เวลากินยาฮอร์โมนนะฮะควรจะให้ประจำเดือนมานะครับ เพราะว่าถ้าประจำเดือนไม่มาเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกของเราเนี่ยจะหนาตัวไปเรื่อยๆๆๆซึ่งจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกในอนาคต เพราะฉะนั้นต้องกลับมาดูว่าที่เมนเราไม่มาเนี่ยเป็นจากอะไรนะครับปริมาณเอสโตรเจนที่ได้รับน้อยเกินไป หรือว่าปริมาณโปรเจสตินที่ทานเข้าไปเพื่อให้กลับมาเป็นประจำเดือน นะครับน้อยเกินไปหรือว่าจริงๆสูตรการกินยาฮอร์โมนของเราเป็นสูตรแบบ continuous คือกินแบบ2เม็ดคู่กันไปเลยประจำเดือนไม่มาก็ได้นะครับดังนั้นต้องกลับมาดูว่าคุณหมอเนี่ยเขาให้ยาฮอร์โมนแบบไหนกับเรานะครับนะ คุณแตนบอกว่าหนูติดตามมานานแล้วนะฮะขอบคุณมากฮะ ทานไดเอโนเจสเลือดออกกระปิดกระปอยมาทุกวัน2เดือนแล้วควรหยุดทานไหมคะ คือพอเราทานไดเอโนเจสอยู่เนี่ยคือหมอไม่แน่ใจนะว่าข้อบ่งชี้ของเราที่คุณหมอให้ทานเพราะอะไรนะ เป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่แบบเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ชนิดแทรกเข้าไปในกล้ามเนื้อมดลูกเนาะ โอ้ แล้วมีติ่งเนื้อในโพรงมดลูกหรือเปล่ามีก้อนเนื้ออะไรหรือเปล่านะครับทำให้เลือดออกกระปิดกระปอยคือมีหลายเหตุผลนะคือมีหลายเหตุผล สมมุติว่าเราไม่มีความผิดปกติด้านกายวิภาคเลยนะครับไม่มีติ่งไม่ได้มีก้อนอะไรใหญ่ๆเลย กินตัวไดเอโนเจสทำให้เลือดออกกระปิดกระปอยได้ไหมได้ฮะ ข้อแนะนำให้ทานต่อไปเรื่อยๆ ก็ เลือดก็จะเป็นปริมาณน้อยลงฮะแล้วก็ แห้งไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่หมออยากให้เกิดเนาะ นะครับ คุณนิตยาสวัสดีครับผมไม่เจอกันนานเลยนะฮะ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่เคยกดติดตามการฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะ วันนี้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น10คนจ้า นะฮะ ทานตัวฮอร์โมนตัว E4 ทานแล้วหน้าใสและดีไหมคะ พอรักษาให้ ไฮเปอร์เมนค่ะ คือ ถามว่ากินตัว E4 ใช่ไหม นะฮะฮอร์โมน ยังไม่คุมเนี่ยตัวนี้เนี่ย จะออกฤทธิ์เรื่องของหน้าใสไหมเหรอหมอว่าอาจจะต้องติดตามข้อมูลเพิ่มเติมคือทางทฤษฎีเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ ผ่านตับนะทำงานผ่านตับเยอะขนาดนั้นนะ การอธิบายเรื่องว่าการเพิ่มขึ้นของตัว sex hormone binding globulin ที่จะจับกับตัวฮอร์โมนเพศชายอาจจะน้อยนะครับ แต่ต้องติดตามดูหมอใช้คำนี้ต้องติดตามดูแล้วก็ แต่ละคนเนี่ยการตอบสนองอาจจะไม่เหมือนกันเราทานแล้วอาจจะ ได้ผลดีก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มทานแล้วในการรักษาประจำเดือนมามากนะครับ เราสังเกตดูหน่อยว่าทำให้ เรื่องของฮอร์โมนเพศชายของตัวเราลดลงหรือเปล่าถ้าลดลงก็ถือว่าโอเคก็ทานต่อได้ครับไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไร นะครับนะ คุณกิติยาสวัสดีครับสวัสดีฮะ ตอนนี้มีผู้ติดตาม ท่านใหม่กี่ท่านแล้ว15แย่ จากคนวันนี้คนดูประมาณ100นะฮะซึ่ง เป็นเรื่องปกติฮะนี่ 5 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะฮะ เราจะถึงเวลานอนกันแล้วนะครับแต่ว่า หมอขออนุญาตมา ทำไลฟ์ก่อน นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ทำไปอีกนะฮะ อ่ะขออนุญาตคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับจะหมดเวลาแล้วเนอะ ทำไมเป็นช็อกโกแลตซีสต์ห้ามอ้วนคะ คืออย่างนี้ตัวช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเป็นโรคที่ sense กับฮอร์โมนเพศหญิงตัวเอสโตรเจนนะ การที่เราอ้วนเนี่ยนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนเพิ่มมากขึ้น เพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนมาจากได้จากหลายแหล่งอันที่หนึ่งก็คือรังไข่ของเรานะอันที่สองก็คือปริมาณ มาจากไขมันในร่างกายของเรานี่แหละนะครับนะ ไขมันสามารถสร้าง เปลี่ยนมาเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนได้เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่น้ำหนักตัวเยอะเป็นโรคอ้วนมีไขมันสะสมเยอะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเยอะมากกว่าคนที่น้ำหนักตัวปกติ fat น้อยกว่าไขมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำครับเพราะยิ่งเยอะยิ่งกระตุ้นยิ่งกระตุ้นก็อาการก็ยิ่งเป็นมากขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะขออนุญาตมาสั้นๆ ท่านใดนะยังไม่เคยติดตามกันนะฮะฝากกดติดตามกันได้แล้วก็ดูใน คลิป เดิมๆได้นะโอ้วันนี้ดีใจมากมีท่านหนึ่งนะ telemed คุยกันนะฮะ จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็บอกว่าโอ้ขอบคุณคุณหมอมากเลยที่ทำ คลิปวิดีโอให้นะมีประโยชน์มากก็ยินดีนะดีใจแล้วก็ อันหนึ่งที่คนทำ telemed แล้วได้ประโยชน์นะอันนี้พูดถึงในต่างประเทศนะ คือเขาบอกว่าทำให้ ไปคุยกับคุณหมอในต่างประเทศได้รู้เรื่องขึ้น ว่า เรามีอาการอย่างเงี้ยต้องเตรียมข้อมูลอะไรไปบ้างเช่นสมมติปวดประจำเดือนสิ่งที่ถามคือเอ้ยปวดล้าไปไหนเป็นมานานเท่าไหร่ทำยังไงอาการดีขึ้นทำยังไงอาการแย่ลงเหมือนกับฝึกซ้อมคำตอบก่อนนะครับแล้วก็เตรียมคำตอบนั้นไป ในภาษาประเทศนั้นๆนะฮะนะ แล้วก็คุยเรื่องการแผนการรักษาได้ละเอียดมากขึ้นเพราะว่าคุยกับหมอไทยไปก่อนแล้วไง นะครับนะ โอเค นะครับ ส่วนท่านที่ส่งคำถามมาใน message นะฮะหมอจะทำเป็นวิดีโอคลิปตอบให้นะหมอไม่ได้แบบพิมพ์ตอบนะครับเพราะว่าทำไม่ทันจริงๆนะคำถามเข้ามาเยอะมากนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะก็คือว่าหมอคิดว่าทุกคำถามที่ถามมามีประโยชน์กับท่านอื่นๆด้วยนะครับ นะก็เลยจะทำเป็นวิดีโอตอบให้นะครับ โอเคแล้วไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับติดตามกันใหม่นะวันพรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย คุณนิตยาบอลนยเช่นเดียวกันนะฮะราตรีสวัสดิ์ครับ